และหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่าย ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรี เทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กำหนดช่วงเวลาการรณสงกรานต์เฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปี
มูลนิธิอาสาสมัคร ผู้มีเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ขอขอบคุณและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มีความตั้งใจ ที่ได้วางไว้ และขอ อาราธนา
สองร้อยสี่สิบขวด ท่านภัคพัฒน์ ส่งวัฒนายุทธ ท่านชัยพล ภูต้องลม และ ไปฝากไว้ที่ห้องตำรวจนะ
เวียดนามเจแปน
เช็ดเช็ดเช็ดให้สะอาดเช็ดแล้วเดี๋ยวเอากาวมา
ยิ้มได้ก็แปลกแล้วสิ ตัวซีเข็ดเลยนะ
ถนนและสิ่งแวดล้อมควบคู่กับ การสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย